ถือว่าโชคดีมากๆ ได้มีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ มีความรู้เพิ่มเติมขึ้นนะคะ ประเด็นแรกก็คือเรื่องการรายงานข่าว อันนี้เป็นความรู้ซึ่งคนยุคคุณแม่ขาเนี่ยก็ถามว่าเล่นโซเชียลได้ไหมก็เล่นค่ะ แต่อาจจะไม่เก่งและไม่ถนัดเหมือนเด็กยุคปัจจุบันนะคะ พอเข้าได้มาได้เรียนรู้นี้ปุ๊บอ๋อ มันมีข้อมูลทั้งในแง่ดี แล้วก็ในแง่ไม่ดีให้เด็กๆตระหนักเลยค่ะ มันเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาในปัจจุบันมากๆอะค่ะ เด็กจะต้องรู้ว่า กฎระเบียบของในแต่ละโซเชียลต่างๆ อย่าง Facebook อย่าง YouTube เขามีเงื่อนไขอะไรนะคะ พอเรารู้เงื่อนไขปุ๊บ เราเห็นนะสิ่งเนี้ยมันไม่ดี มันจะมีผลกระทบ กับบุคคลในครอบครัว กับสังคม กับเรื่องต่างๆนะคะ เราควรจะช่วยเหลือกัน ช่วยเหลือบอกต่อให้เกิดความชัดเจน